มาคลิปนี้เรามาซ่อมโบเวอร์แอร์กัน นี่แหละ ของรุ่นไหนไม่รู้ลูกค้าส่งมายังไม่ทักมาเลย อันนี้เป็น Honda นะครับ ของ Honda ก่อนอื่นก็ ถอดน็อตตัวนี้ก่อนเลย น็อตมาตัวหนึ่ง เคาะเคาะเคาะวนวน ออกมาแล้ว ตัวมอเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆรุ่นนี้ส่วนมากก็ อาการ เดิมๆนะครับก็หัวคอมสึก นี่ คอมสึกถ่านหมด นะครับ ตัวเขี้ยวล็อกตัวนี้ มันพับเข้ามาใช่ไหม อ่าเราก็เราก็ต้องตีทางออก ตีทางออกเลย เห็นไหมเศษฝุ่นถ่านออกมาเพียบเลย เขี้ยวล็อกสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ ถอดถ่านเลยถอดสปริงถ่านออก เพราะว่ามันมันเข้าไปขวางร่อง ร่องหัวคอมที่มันสึก นี่ ดึงสายออก อึบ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  นี่ออกมาแล้ว นี่ฐานฐานก็เหลือประมาณนี้เห็นไหมสั้นแล้ว ฐานสั้น ดูหัวคอม โอ้ เกลี้ยงเลยไม่ไม่มีกำลังครับ หมุนไม่มีกำลังหัวคอมสึก อึบ ฝุ่นฐานเพียบ อ่ะออกมาแล้ว อันดับแรก เปลี่ยนหัวคอม เดี๋ยวช่างบูไปดูหัวคอมก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ หัวคอมเรา สิบสองซี่รูแปดมิลอ่ะตรงรุ่น ตัดตะขอ คีมกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้น เนี่ยเด้งขึ้นแล้ว งัดขึ้นประมาณนี้ ตัดเลย ตัดเร็วๆเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยก็ทุบหัวออก อันนี้มันตีตรงตะขอตรงช่องเขาเรียกตรงช่อง ตรงช่องหรือตรงตะขอเนี่ย ทุบมาแล้ว แกะเลย หลุดง่ายๆ พวกนี้มันไม่ได้บัดกีไว้ นี่ อืมออกมาแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวแปรงปัดทำความสะอาดปลายลวดหน่อย แล้วค่อยลงหัว นี่หัวตรงรุ่นตอกลงได้เลย อ่ะ มาลงหัวกันเลยครับ เกี่ยวปิด คล้อง คล้อง บิดกลับ คล้องบิดกลับ เกี่ยวระวังขาดนะครับ อ่ะ นี่เกี่ยวเรียบร้อย ทุบเลย นี่แค่นี้ไม่ต้องบัดกรี นะครับ เดี๋ยวขัดหัวแล้วก็ประกอบเลย ประกอบเลย นี่ขัดหัวมาเรียบร้อย ปึ๊บ โอเค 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 ผ่าน ถอดได้ เสร็จเรียบร้อยส่งงาน อ่ะก็ประมาณนี้งานซ่อม โบเวอร์พัดลมแอร์นะครับ แบงค์เทามีทอน จัดไปครับ